สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Yamaha Fino 125 รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นสกูตเตอร์ที่มีสไตล์คลาสสิกและเทคโนโลยีที่ทันสมัย Yamaha Fino 125 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 จังหวะขนาด 125 cc ที่ใช้เทคโนโลยี Blue Core ทำให้ประหยัดน้ำมันและมีประสิทธิภาพสูง ระบบเกียร์เป็นแบบ CVT ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและสะดวกสบายดีไซน์ของ Fino 125 ยังคงความคลาสสิกด้วยเส้นสายที่โค้งมนและไฟหน้าทรงกลม แต่เพิ่มความทันสมัยด้วยฟีเจอร์ต่างๆที่ตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ในปัจจุบัน สีสันของ Fino 125 ในปี 2025 มีให้เลือก 3 สีได้แก่ White Latte Black Espresso และ Creamy Grey ซึ่งแต่ละสีก็มีความโดดเด่นและสวยงามในแบบของตัวเองอย่างไรก็ตามมีข้อมูลว่า Yamaha Fino 125 ได้ยกเลิกการผลิตในประเทศไทยแล้ว แต่ยังคงมีจำหน่ายในตลาดรถมือสอง โดยราคาขึ้นอยู่กับสภาพและปีที่ผลิต สำหรับผู้ที่สนใจ Yamaha Fino 125 รุ่นปี 2025 ควรตรวจสอบข้อมูลและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากตัวแทนจำหน่ายหรือแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนที่สุดขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ